ตั้งแต่การเข้ามาใช้บริการการดูดไขมันไซส์พี่เปลี่ยนขึ้นมาทำให้พี่มั่นใจในการใส่เสื้อผ้าขึ้นเยอะ คุณหมอให้คำแนะนำดีมากซึ่งคุณหมอไม่ได้จ้องที่จะขายของอะไรเลยมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงเลือกใช้บริการ TheYoung Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะพี่พัชชานะคะจากเมื่อก่อนนะคะพี่เคยเป็นไซส์ M หาเสื้อผ้าใส่ง่ายตอนหลังจากที่อ้วนขึ้นมาเสื้อผ้าที่พี่ใส่จะติดตะขอยากใส่แล้วมันไม่เป็นทรงเลยค่ะใส่ไม่สวยเลยค่ะช่วงเอวช่วงตัวเนี่ยมันดูแน่นไปหมดมันดูน่าอึดอัดก่อนหน้านี้พี่เคยทำมาก่อนเรื่องการออกกำลังกายมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันยากสำหรับคนวัยอย่างพี่นะคะจนพี่ตัดสินใจเข้ามาที่จะใช้บริการดูดไขมันนี่แหละค่ะก็มาเจอที่ TheYoung Clinic ที่ประทับใจที่ The Young ตอนที่มาปรึกษาคุณหมอครั้งแรกเพราะเป็นคลินิกที่เชื่อถือได้มีการรีวิวและคุณหมอมีประสบการณ์ที่ยาวนานประทับใจคุณหมอโบที่ให้คำแนะนำตรงไปตรงมาคุณหมอให้คำแนะนำดีมากซึ่งคุณหมอไม่ได้จ้องที่จะขายของอะไรเลยตั้งแต่การเข้ามาใช้บริการการดูดไขมันจนถึง AFTER CARE น้องๆที่นี่ดูแลดีอันนี้คือการบริการที่พี่ประทับใจของที่นี่ค่ะและอีกเรื่องหนึ่งคือที่จะแนะนำก่อนที่จะเข้ามาดูดไขมันควรจะเข้ามาพบคุณหมอคุณหมอใช้คำแนะนำว่าในร่างกายเรามีส่วนไหนบ้างที่ควรจะดูดไขมันรวมไปถึงทั้งราคาและปริมาณไขมันที่จะดูดว่าดูดได้มากได้น้อยแค่ไหนตามร่างกายของเรานะคะมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงเลือกใช้บริการ TheYoung Clinic ค่ะไซส์พี่เปลี่ยนขึ้นมาทำให้พี่มั่นใจในการใส่เสื้อผ้าขึ้นเยอะในการเลือกหาซื้อเสื้อผ้าได้ง่ายขึ้นค่ะขอบคุณคุณหมอโบและ TheYoung Clinic นะคะที่นำรูปร่างเดิมกลับให้พี่อีกครั้งหนึ่งและสร้างความมั่นใจให้กับพี่